สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Facebook ทุกคนวันนี้กลับมาพบกับ F กันอีกแล้วกับช่องช่องนี้ Saranya จุด ffi อ่าวันนี้เห็นหน้าเปลือยกันแบบนี้ เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าถ้าหน้าเปลือยแบบนี้ F จะมา how to ให้เพื่อนๆได้ดูกันนั่นเอง วันนี้ F จะมา how to look ก็คือแบบว่า แต่งแบบ how to look ออกโทนสีม่วงนั่นเอง เอฟรู้สึกว่าช่วงนี้ F อินเรื่องการแต่งตาโทนสีม่วงมากเลย F ชอบมากเลยแบบ มันดูเป็นลูกเล่นอะไรใหม่ๆสำหรับเอฟอะคือแบบช่วงนี้เอฟรู้สึกเอฟชอบสีม่วงมาก ไม่รู้เป็นโรคอะไรแบบ รู้สึกปลื้มตอนนี้รู้สึกมองแล้วเป็นสีแบบสีม่วงอะแบบนี่เอฟทาเล็บสีม่วง นี่ ไปเปลี่ยนยางดัดฟันยังเป็นสีม่วงเลยเอฟก็เลยแบบ อินช่วงนี้อินเรื่องสีม่วงมากก็เลยจะมาแต่งหน้าโทนสีม่วงให้เพื่อนๆได้ดูกัน แต่อาจจะไม่ได้แบบม่วงเวอร์เวงอะไรมากมายก็แต่งตามสไตล์เอฟเนาะยังไงเอฟแต่งออกมาได้เป็นยังไงไปดูกันเลย อ่ะอันนี้เอฟก็หน้าเปื่อยอันนี้เอฟลงสกินแคร์ที่เอฟลงอยู่ประจำเรียบร้อยแล้วบนใบหน้าตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนาะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะมาลง base กันก่อนเลยดีกว่าโดย base เอฟใช้ตัวนี้เป็นเจ้าตัวเดิมลูกรักเหมือนเดิมเมเลกา Lovely Shimmer Makeup Base ตัวนี้ เป็น base สีเขียว ซึ่งมันคุมมันได้ดีมากลงให้ทั่วใบหน้าไปก่อนเลย โอเค อันนี้เอฟลง base ไปทั่วบนบริเวณใบหน้าอย่างนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอฟจะมาลงเป็น cream blush กันเลยคือเป็นเจ้าตัวนี้เลยเป็น Make Up Story cream blush ตัวนี้เป็นเบอร์ เอ็น หนึ่ง นั่นเอง ก็ลูกเลิฟตัวเดิมทาให้ทั่วบริเวณแก้มไปเลย เมื่อเราลงครีมบัตรแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอฟจะใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นลงให้ทั่วใบหน้าเนาะ เพราะว่า แป้งที่เอฟใช้มันค่อนข้างปกปิดเนียนดีอยู่แล้วอะซึ่งมันสามารถใช้แทนรองพื้นได้เลย และอีกอย่างเอฟไม่อยากใช้รองพื้นมันอัดหน้า เพราะว่าช่วงนี้เอฟแบบ อยู่ๆก็สิวผดอะไรขึ้นมาแบบเยอะมาก เพราะเอฟแพ้คลอรีนเนี่ยไปเที่ยวมาแล้วเอฟเป็นคนที่แพ้คลอรีนอยู่แล้ว ตอนช่วงเอฟไปฝึกงาน อันนั้นที่หน้าแบบเยินอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะการฝึกงานและโดนน้ำคลอรีนจากการฝึกงานช่วงนั้นกลับมาสองเดือนแบบกลับมาหน้าแหกกลับมามาก อันนี้กำลังรักษาอยู่เลย เอฟก็เลยแบบไปเที่ยวก็ไปเจอน้ำคลอรีนมาอีกแล้วหน้าแหกกลับมาอะไรเอฟก็เลยไม่อยากเอาอะไรหนักหน้าลงไปบนหน้ามากมายนักเลยจะใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นลงไปแทน ใครอยากได้เป็น รองพื้นหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เลยแต่สำหรับเอฟคราวนี้เอฟขอลงเป็นแป้งผสมรองพื้นเนาะเอฟใช้เป็นเจ้าตัวนี้เลยลูกรักเหมือนเดิมเป็น Q Paste Uli Retouch Oil Control Foundation Powder เป็น เอ พี เอฟ สามสิบ พี เอ สามบวกตัวนี้นี่ตลับก็สีม่วงเลยเข้าคอนเซ็ปต์ซึ่งเอฟชอบปลาบปลื้มมากตัวนี้ใครๆคงรู้แล้วเนาะว่าเป็น favorite ของเอฟมากเลยเอฟใช้เป็นเบอร์ เอ็น สอง ดูฮิตแพนเรียบร้อยแล้วต้องมีตลับที่สองแน่นอนก็ทาทั่วบริเวณใบหน้าไปเลยเพราะว่าเจ้าตัวนี้มันเนียนและปกปิด รอยต่างๆบนใบหน้าได้ดีแล้วก็คุมมันเลิศมากตัวนี้จ้า พอได้หน้าเนียนแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็คือลงทั่วใบหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็เดี๋ยวเอฟจะมาใช้แป้งสีที่สว่างกว่าลงบริเวณใต้ตาที่หมองคล้ำลงบริเวณจมูกหน้าผากคางเพื่อไฮไลท์เพื่อไฮไลท์ให้หน้ามันดูพุ่งออกมาก่อนแล้วค่อยใช้ไฮไลท์ที่เป็นไฮไลท์จริงๆอะ ลงทับอีกรอบนึงเนาะโดยเอฟใช้เป็นเจ้าตัวนี้เลยลูกรักเหมือนเดิมเป็น Teen Cupcake Super White and Lightening Powder เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ สองบวกตัวนี้ซึ่งแป้งตัวนี้สีมันจะสว่างกว่า แป้งของเมื่อกี้นี้สว่างกว่าหน้าเอฟก็จะใช้ลงไปเลยนะจ๊ะ โอเคได้หน้าเนียนแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเอฟก็จะใช้เป็น แป้งฝุ่นทาทับลงไปอีกรอบนึงเพื่อล็อกทุกอย่างให้มันอยู่กับที่ไม่ให้ไหลไม่ให้เยิ้มให้เป็นคนหน้ามันอยู่แล้วเอฟก็ใช้เป็นตัวเดิมเหมือนเดิมเป็นศรีจันทร์ Translucent Powder ตัวนี้อันนี้แพ็กเกจก็สีม่วง อ้าวกลับหัวนี่เป็นเจ้าตัวนี้น่าจะทาทั่วใบหน้าเลย โอเค ทั่วใบหน้าเป็นแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนียนแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ เดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วกันดีกว่า โดยเขียนคิ้วก็ทรงใครทรงมันเลย แล้วแต่คิ้วใครคิ้วมันตามที่สบายใจเลย ก็ทรงหน้าใครหน้ามันอยู่แล้วเนาะ เอฟก็ใช้เป็นที่เขียนคิ้วอันเดิมเลย เป็น Etude House Drawing Eyebrow ตัวนี้เบอร์ศูนย์หนึ่ง ลักษณะแบบนี้ก็เขียนไปเลยคิ้วแบบไหนก็ตามสะดวกเลยจ้า พอใช้แบบดินสอเขียนแบบนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใครที่ดูคลิปวิดีโอเอฟบ่อยๆจะรู้นะว่าการเขียนคิ้วของเอฟมันมีหลาย step นิดนึง พอเอฟได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วเอฟก็จะใช้เจ้าตัวนี้เลยเป็นแบบฝุ่นเป็นยูนา Ultimate Brow and Eye Kit เบอร์ศูนย์สี่ตัวนี้ ซึ่งเอฟจะใช้เบอร์อ่อนทาบริเวณหัวคิ้วที่เหลือ แล้วเอาสีเข้มอันนี้ทาหางคิ้ว บริเวณนี้เพื่อไล่จากสีอ่อนไปสีเข้มเนาะ ใครดูเอฟบ่อยๆก็จะรู้แล้วสไตล์การเขียนคิ้วของเอฟเนาะ นะจ๊ะ โอเค ได้คิ้วแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอฟก็จะใช้มาสคาร่าปัดคิ้วนั่นเอง ซึ่งมาสคาร่าปัดคิ้วของเอฟก็เหมือนเดิมหัวคิ้วสีหนึ่งหางคิ้วสีหนึ่ง โดยหัวคิ้วเอฟใช้เป็นเจ้าตัวนี้เลย เป็น Beauty Color My Brow ซึ่งเจ้าตัวนี้เป็นเบอร์ศูนย์หนึ่ง ซึ่งมันจะเป็นสีอ่อนเอฟจะใช้ ปัดบริเวณหัวคิ้ว เมื่อได้หัวคิ้วแบบนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเอฟจะใช้สีเข้มปัดบริเวณหางคิ้วโดยเอฟก็จะใช้เป็น Kit Beauty เหมือนเดิมแต่เป็นรุ่น Fashion Color Brow ตัวนี้เป็นเบอร์ศูนย์สอง ตัวนี้ปัดบริเวณหางคิ้ว ซึ่งลักษณะสีจะเป็นสีที่เข้มกว่าสีเมื่อกี้นี้ โอเค คิ้วของเอฟก็ได้เป็นแบบนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วคิ้วเอฟก็จะเป็นทรงลักษณะแบบนี้แหละ ใครอยากเขียนแบบไหนหรือสไตล์ไหนก็แล้วแต่คนเลยของเอฟเป็นจะเป็นทรงนี้ มาที่ดวงตากันดีกว่า โดยที่ดวงตาเอฟจะลงเป็น base ก่อนเลย ซึ่งเป็นเจ้าตัวนี้เลย Maybelline Color Tattoo twenty-four Hour สีเบอร์ ห้าสิบห้า Engage in Pink ซึ่งเป็นสีที่ปลาบปลื้มมากเนาะ ใครก็รู้กันอยู่ แบบนี้แล้ว ทาให้ทั่วเปลือกตาทั้งสองข้างเลย โอเค เราทา base บนบริเวณเปลือกตาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเอาอายแชโดว์ฝุ่นลงกัน โดยอายแชโดว์ฝุ่นของเอฟจะเลือกใช้เป็น palette นี้เลย palette เดียวเลย เป็น All About Face นั่นเอง ซึ่งเจ้าตัว All About Face มันจะเป็นลายของเขา ซึ่งเป็น Eye Palette นี้เอฟใช้ number ศูนย์ห้า ซึ่งหาซื้อได้ตาม Tesco Lotus ซึ่งเขาจะมีของแบบครบเลยนะ มีทั้ง บี บี มาคาร่า ลิปมัน ลิปกลอสที่ปัดแก้ม contour highlight มีครบเลยเลย ใครอยากได้แบบไหนก็ไปดูเอา ซึ่งอายแชโดว์ของเขาก็มีหลายเฉดนะ ไปดูเอา ซึ่งเอฟเอาเฉดนี้มาพอเอฟแบบว่ามันดูสวยงามดีก็เลยเอาเป็นเฉดนี้มา นี้เป็นเบอร์ห้าเนาะ เดี๋ยวเอฟจะบอกแล้วจะแต่งตาเป็นโทนสีม่วงเนาะ เอฟก็จะใช้เป็น เดี๋ยวเอฟจะเอาเป็นสีนี้ก่อน สีนี้ ลงบริเวณเบ้าหางตา ลงบริเวณเบ้าหางตาตรงนี้ก่อนเนาะ โดยเอฟใช้นิ้วนี่แหละ เพราะว่าเอฟว่าการสำหรับเอฟการแต่งหน้าใช้นิ้วมันเป็นอะไรที่ work ที่สุดแล้ว เอฟก็ใช้สีนี้ ทาบริเวณหางตา ก็ได้เป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้ว เป็นแบบหางตาลงเป็นสีแบบนี้ไปแล้ว ก็เดี๋ยวจะใช้เป็นสีม่วงอันนี้แหละ ม่วงอันนี้เลย ทาทับลงบริเวณหางตาไปแต่ทาบริเวณโคน โคน แล้วก็ออกไปชิดริมนอก ซึ่งเป็นม่วงอันนี้ ทาบริเวณโคนตาตรงนี้ เมื่อได้แบบนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใน palette นี้มันจะมีสีชมพูที่สวยมากอันนี้ เป็นสีชมพูอันนี้ เอฟจะใช้ทาบริเวณช่องว่างที่เหลือ เป็นสีชมพูแบบนี้ ทาบริเวณนี้เมื่อได้เป็นแบบนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเอฟจะใช้เป็นสีขาวตรงนี้ที่เหลือฟาดไปบริเวณหัวตาตรงนี้ สีขาวตรงนี้ ฟาดไป ได้แบบนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอฟจะใช้แปรงหัวกลมๆพุ่มๆแบบนี้ blend ทุกอย่างให้มันเข้ากัน เมื่อ blend สีทุกอย่างให้มันเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้ บริเวณหางตาจะใช้เป็นสีอันนี้ สีน้ำตาลเข้มตรงนี้กับสีม่วงตรงนี้ผสมกันแล้วทาไปบริเวณขอบตาล่างแล้วเอฟก็จะใช้เป็นสีชมพูนี้ทาบริเวณหัวตา ได้แบบนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ดวงตาของเรา เดี๋ยวเอฟก็จะใช้เป็นอายไลเนอร์เนาะ เดี๋ยวจะกรีดอายไลเนอร์ ซึ่ง อายไลเนอร์เอฟก็ใช้เป็นสีน้ำตาลอันเดิมนั่นแหละ เป็นของ Canmake ตัวนี้ เนาะ ก็กรีดไปเลยใครอยากได้ทรงไหนแล้วแต่ แต่เอฟจะวิ่งออกไปสักเล็กน้อยเนาะ เคอันนี้เอฟกรีดอายไลเนอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แบบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ลืมไฮไลท์โหนกคิ้วตรงนี้ เดี๋ยวขอไฮไลท์โหนกคิ้วตรงนี้ก่อน เป็น palette นี้เลย Artist Collection Sivanna Makeup Academy Professional ตัวนี้ ซึ่งเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวเอฟจะใช้สีขาวตัวนี้ ไฮไลท์บริเวณโหนกคิ้ว โอเค เมื่อไฮไลท์หัวคิ้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวเอฟจะมาเขียนบริเวณหัวตาให้มันวิ้งขึ้นไปอีกหน่อย โดยใช้เป็นของซิวนาเหมือนกัน เป็นซิวนา เป็น Shine Stick Shadow and Liner ตัวนี้ เป็นเบอร์ศูนย์หก ลักษณะสีเป็นแบบนี้ ทาไปบริเวณหัวตา ได้แบบนี้แล้ว ได้หัวตาแบบนี้แล้ว ดวงตาก็ ม่วงๆแบบนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเอฟจะมา shading ไฮไลท์ปัดแก้มกันดีกว่าเนาะ โดย ปัดแก้มเอฟใช้เป็นของเจ้าตัวนี้เลย เป็น โอ ดี บี โอ But Adorable ตัวนี้เป็นเบอร์ศูนย์สอง ตัวนี้ ปัดให้ทั่วบริเวณแก้มไปเลยจ้า ปัดแก้มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไฮไลท์กันดีกว่า โดยไฮไลท์เอฟใช้เป็นของเจ้าตัว โอ ดี บี โอ เหมือนกัน เป็น Bake Butter and Highlighter ตัวนี้ เดี๋ยวเอฟจะเอาเป็น highlighter ฝั่งนี้ ไฮไลท์ลงไป ได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเรามาไล่จมูกกันดีกว่า โดยจะใช้เป็น palette ของ The Manizer Sister ตัวนี้เป็นของ The Balm ใช้สีที่เป็นสี ไลท์ดั้งนั่นเอง เป็น Battle Light ลงไปเลย เรียบร้อยเราไฮไลท์จมูกแบบนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอฟลืม ทำบริเวณตาอีกก็คือลืมปัดขนตาดัดขนตาแล้วก็ วันนี้เอฟไม่ติดขนตาปลอมดีกว่าเนาะเพราะว่าเอฟอยากให้ดูแบบให้ตามันดูดูเด้งๆเห็นอายแชโดว์สีม่วงอย่างนี้อยู่แล้วเดี๋ยวจะดัดขนตาแล้วปัดขนตาดีกว่านะจ๊ะ ถ้าเราดัดขนตาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะใช้มาสคาร่าปัดทั้งขนตาบนและขนขนตาล่างให้มันสะพรึงสักเล็กน้อยเพราะเราจะไม่ติดขนตาปลอมไงใช้เป็นของเจ้าตัวนี้เลยเป็นแอดลี่ตัวเดิมตัวนี้ ปัดไปทั้งขนตาบนขนตาล่างเลย โอเคปัดขนตาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ ประมาณนี้เนาะก็มาถึงขั้นตอนการทาริมฝีปากของเรากันแล้วเนาะโดยเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วโดยเอฟจะใช้เป็น tint ลงก่อนของมิสทีนตัวนี้ซึ่งเอฟจะเอา tint ลงทางด้านในปากก่อน เมื่อได้ tint แบบนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอฟจะใช้เป็นลิปสติกของตัวนี้เลยเป็นของ Note Cosmetic เป็นเบอร์สามศูนย์ห้าเบอร์โชนั่นเองซึ่งที่เอฟ พี่เลโอให้มานั่นเองเป็นลักษณะสีออกม่วงๆแบบนี้ชมพูม่วงๆแบบนี้ทาลงไปทั่วริมฝีปากเลย นี่ทาปากเสร็จมาแล้วเป็นสีนี้แซ่บเวอร์ไหมล่ะจ๊ะแซ่บมากละลิปสติกนี้ สีแบบโอ้ยโดนใจเจ้มากรวมกับ ตาสีม่วงๆแบบนี้ซึ่งแบบ โอ้เข้ากันดีเวอร์เลยยังไงเดี๋ยวเอฟขอตัวไปทำผมแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาจ้า กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่อันนี้คือ finish look ของเอฟนั่นเองคือการแต่งหน้าโทนสีม่วงนั่นเองแต่อาจจะแบบไม่ได้ม่วงแบบม่วงจ๋าอะไรมากมายแต่เน้นสีปากที่แซ่บแบบนี้เลยเป็นชมพูอมม่วงแบบนี้แล้วก็ตาออกม่วงๆ smoky นิดๆไม่อะไรมากมายเนาะก็ประมาณแบบนี้ก็ได้ลุคแบบนี้ในสไตล์ เค เอฟ Create ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเอฟหวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบใจกับวิดีโอลุคๆนี้ของเอฟเนาะเอฟก็ขอฝากช่องช่องนี้ไว้ด้วยแล้วกัน Saranya จุด ffi และเอฟก็มี Facebook Fanpage แล้วด้วยชื่อเดียวกับช่องช่องนี้เลย Saranya จุด ffi และเอฟก็มี Instagram กับ Twitter ด้วยใครถนัดช่องทางไหนสามารถค่อยพูดคุยกันได้เนาะก็ใครอยากติอยากชมอยากถามอะไรก็เม้นลงใต้ description box ด้านล่างได้เลยหรือว่าใครถนัดช่องทางไหนก็เข้าไปพูดคุยกันเนาะเอฟตอบทุกความเห็นอยู่แล้วเนาะเอฟรับฟังทุกความเห็นอยู่แล้วก็ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบลุคนี้กันและหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนเนาะยังไงวิดีโอนี้เอฟขอเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันยังไงวิดีโอหน้าก็ฝากติดตามชมกันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องช่องนี้กันด้วยใครดูวิดีโอนี้ก็อย่าลืมแชร์กันด้วยแล้วกันเนาะยังไงวันนี้เอฟก็ลุคนี้เอฟขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันฝากติดตามชมกันด้วยว่าลุคหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรจะมาทำเกี่ยวกับอะไรยังไงวันนี้เอฟขอไว้แค่นี้ก่อนเนาะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย